สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Huawei นะครับ นั่นคือเจ้าสิ่งนี้ครับ Huawei Watch GT สาม นั่นเองครับ ที่จริงมันออกมาประมาณ สาม Edition ด้วยกัน แต่ว่าเราจะมารีวิวในขนาด สี่สิบหก มิลลิเมตรด้วยกันครับ เรามาดูกันว่าเจ้า Smart Watch รุ่นนี้กับราคาของมันที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นกับ Smart Watch สักเดือนหนึ่ง มันจะดีแค่ไหน พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ เราจะมาแกะกล่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Huawei Watch GT สาม นะครับ รุ่นที่เราจะแกะก็คือรุ่นท็อปเลยขนาด สี่สิบหก มิลลิเมตรแต่ว่าการตกแต่งนั้นจะเป็น จี ที นะครับ ไม่ใช่ตัวของ Runner นะฮะ ซึ่งมันมีสองเกรดนะ พูดเลย เนี่ยครับ คือภายในก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะกล่องนะครับ แล้วก็ยังมีนาฬิกานะครับอยู่ข้างใน พร้อมกับอันนี้นะครับ นี่จะมี ระบบตัวชาร์จนะครับ ยังคงเป็นอันเดิมนะฮะ ก็คือ wireless เหมือนเดิมนะครับ ใครมีรุ่นเดิมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะ แล้วก็จะมีอะไรอีก จะมี คู่มือนะครับ มีคู่มือนี้นะครับ ส่วนสายนะครับ ปกตินั้นจะมีอย่าง จี ที ทู Pro เนี่ยจะมีให้เลือกสองอันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น จี ที สาม เนี่ย ผมสังเกตแล้วว่า สายมีอันเดียวนะครับ ก็คือเป็นสายเรซินนะครับ แบบนี้ ก็ง่ายดีครับชีวิตง่ายดี ไม่ต้องมีอะไรให้ซับซ้อนและวุ่นวายมากนะครับ รูปลักษณ์หน้าตานะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอนะครับ ใหญ่พอสมควรเลยเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนิดนึงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการปัดไปปัดมานะ ก็มีความลื่นไหลมากพอสมควรนะครับ เนียนเรียบแล้วก็ มีเรื่องของตัวนี้นะครับ สามารถที่จะบอกข้อมูลต่างๆได้นะครับเนี่ยการปัดไปปัดมา ซึ่งเดี๋ยวผมมาลง detail อีกทีหนึ่ง แต่ว่านี่เป็นดีไซน์ก่อนนะครับ สังเกตว่าตรงข้างบนนี้ก็จะเป็น ตัวเลขนาทีนะครับ มันก็จะบอกค่อนข้างที่จะชัดเลยนะฮะ หน้าจอเป็นกระจกนะครับกอริด้านะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีแค่ร่องตรงนี้ก็คือเป็น ช่องสำหรับเดรนน้ำออกนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี เม็ดมะยมนะครับ ที่สามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีลำโพงนะครับ พร้อมกับปุ่ม อันนี้คือปุ่ม Green Quick Menu นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าข้างใต้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะมีเรื่องของเซ็นเซอร์การวัดชีพจรอยู่ข้างในพร้อมกับสายเรซินนะครับมีความยาวอยู่ประมาณหนึ่งทั้งสองฝั่งด้านบน และด้านล่างนะครับตัวสายนะครับ ก็จะมีการสลักว่า Huawei Watch จี ที นะครับ ซึ่ง ก็เป็นปกติแล้วที่มีการสลักนะครับ น้ำหนักของมันก็ไม่ได้ถือกับเบามากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับหนักมากแต่ว่าใส่ไปก็ถ้าเหมาะกับผู้ชายเนี่ยขนาดนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่า เมื่อใส่ไปแล้วก็โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา pairing กันดีกว่าครับ ในการ pairing ครั้งแรกนะครับพูดเลยว่าทั้งหมดนะครับคุณสามารถเชื่อมต่อกับระบบบริการก็คือ Android ปกตินะครับก็คือใช้โปรแกรมชื่อว่า Huawei Health ส่วน iOS นะครับก็สามารถใช้ Huawei Health ได้เช่นเดียวกันโหลดผ่าน ตัวของ App Store นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Android นั้นอาจจะต้องโหลดผ่านช่องทางที่เป็น เอ พี เค นะครับน่าจะดีที่สุดและ มือถือ Huawei เองกับแท็บเล็ต Huawei เองก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับเนี่ยครับก็ Huawei Health ปึ๊บ เวลาเราจะเชื่อมต่อง่ายมากครับคือหนึ่งคุณเข้าไปที่คำว่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อยู่ตรงไหน นี่ครับนิ้วชี้ที่ผมชี้อยู่นะครับตอนนี้มันจะเพิ่มแค่ Smart Scale นะครับเรากดเพิ่มครับ แล้วมันก็ถามว่าจำเป็นจะต้องเปิดบลูทูธไหมเปิดครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ จากนั้นรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดตกลงนะครับมันจะ มันจะถามนะครับถามเยอะพอสมควรเลยนะฮะ นี่ ดังนั้นกดปุ่ม สแกนนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องจากนาฬิกาผมเนี่ยมัน ถูกเปิดอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นยังไงได้บ้างอันนี้ผมจะต้องมีการรีเซ็ตนาฬิกาก่อนนะครับ โดยวิธีการในการเชื่อมต่อนะครับ อ่ะผมกดแพ้ไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่ขึ้นอะไรนะฮะ back back ก่อนนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Huawei System นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่อ่ะผมกดต้องกด reset เนาะตึ๊บ ตึ๊บ นะครับ เพื่อให้ Smart Watch นั้นสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองรีเซ็ตแล้วก็ลองกดอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเลือกไปที่อุปกรณ์แล้วนะครับคุณกดปุ่มคำว่าเพิ่มนะครับมันก็จะมีคำถามอะไรให้ตอบเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ หลังจากนั้นคุณก็กดปุ่มเชื่อมโยงนะครับก็คือตอนนี้ผมเชื่อมโยงกับ ตัว Smart Watch นะครับเห็นแล้ว จากนั้นกดปุ่มอนุญาต แล้วก็ กดนี่ไปปุ๊บ รอไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณกดปุ่ม ถูกนะครับ เราก็ถามว่าคำขอต้องการเข้าสู่อุปกรณ์ไหมอะไรเงี้ยครับ สมมติกล้องกลางแล้วกันนะครับ นี่ ก็ติ๊กไปให้หมดเลยฮะ แล้วก็เรื่องของ Health อะไรเงี้ย สามารถเข้าถึงได้ไหมอะไรเงี้ยครับ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ่ะสมมติว่าต้องการแค่นี้เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของคู่มือนะครับ ว่าเราควรจะใส่ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการบอก ข้อมูลต่างๆ เช่น หนึ่ง เราสามารถที่จะบอกว่าแคลอรี่แล้วก็ก้าวเดินต่างๆเป็นยังไงนะครับ เครื่องเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ หน้าปัด สามารถกดเปลี่ยนได้จากตรงนี้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการติดตามสุขภาพ Huawei to Sleep เปิดไหม ก็คือวัดการนอนนะครับ แจ้งเตือนถ้าลุก ถ้านั่งนานเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเต้นของหัวใจ วัดความเครียด เอส พี ทู โอ แล้วก็อุณหภูมิผิวหนังนะครับ แล้วก็จะเป็น App Gallery เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะฮะ แล้วก็เป็นดนตรีก็คือสามารถที่จะเอาเพลงเข้าไปใส่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการควบคุมเพลงจากโทรศัพท์นะครับ รวมถึงบอกสภาพอากาศนะครับ บอกเป็นองศาเซลเซียส หรือว่าฟาเรนไฮต์ แล้วก็บอกเรื่องของการแจ้งเตือนตั้งนาฬิกาปลุก นะครับ แล้วก็ การตอบ เอส เอ็ม เอส ด่วนนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มข้อความได้นะครับ แล้วก็รายชื่อคนโปรด ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นว่าให้มีการเตือนไหมว่าถ้ามีการตัดบลูทูธแล้วก็เป็นฟังก์ชันยกเพื่อปลุกหรือ Raise to Wake ครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็คเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็รีเซ็ต ตัวของมันได้ ตอนนี้คือมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่อ่ะผมจะกดนะครับ แล้วก็สามารถส่งความคิดเห็นได้นะครับ ก็คือเปิดกว้างเหมือนกัน อย่างไรก็ตามในแอป Gallery นั้นอาจจะต้องมีข้อจำกัดก็คือใช้ได้เฉพาะมือถือ Android แล้วก็มือถือของ Huawei เองนะครับ เท่านั้นถึงจะสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ อย่างไรก็ตามไอ้ฟีเจอร์อื่นๆที่เหลือนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกหน้าปัดนาฬิกาดนตรี แล้วก็แอป Gallery นะครับ เหมือนกับเป็นเมนูด่วนให้เรานั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า การค้นพบ การออกกำลังกายเนี่ยสามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหน้าสุขภาพปกติเนี่ยครับสามารถแจ้งเตือนได้เช่นเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยเก็บไว้เล่าในส่วนของ การออกกำลังกายอีกทีหนึ่งครับ สำหรับฟีเจอร์ในหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้ครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ นอกจากการสั่งจากมือถือแล้ว ยังสามารถที่จะเปลี่ยนจากตัวนาฬิกาได้โดยตรงนะครับ การปัดเนี่ยครับปัดลงนะครับ ปัดขึ้นไปนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการแสดงแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีข้อความอะไรเข้า ส่วนการปัดลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Quick Setting แล้วก็การไล่น้ำแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็น Quick Setting ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ Setting กันก่อนนะครับ มันก็สามารถที่จะมีข้อความนะครับ แล้วก็ลักษณะของการช่วยเหลืออัจฉริยะต่างๆนะครับ มีมาให้แบบครบครันเลยนะครับ รวมถึงการตั้งค่าพวกการออกกำลังกาย ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดนี้ก็คือถอดมาจากตัวของมือถือทั้งหมดเลยครับ เวลาที่เราเข้าฟังก์ชันไปแล้วนั้น เราสามารถที่จะสไลด์โดยการปัดอย่างนี้นะครับได้ แล้วก็จะมีเรื่องของเมนูเช่นตอนนี้ถ้าเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการบอกสภาพอากาศพร้อมกับตัวนี้คือมันสามารถที่จะควบคุมเพลงได้ แต่ถ้าปัดด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ จะบอกเรื่องของการเต้นของหัวใจ เรื่องของ เอส พี ทู โอ การวัดออกซิเจนในเลือด แล้วก็ Activity ที่เราทำนะครับ สภาพอากาศดูดวงจันทร์นะครับ ว่าดวงจันทร์เป็นอย่างไร วัดการนอนครับ เท่านี้เราสามารถที่จะเพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนการที่เราจะเรียกแอปพลิเคชัน เราสามารถกดปุ่มตรงกลางข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราสามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวานะครับ เหมือนกับตัวของแอปพลิเคชันจากทางของ Apple นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณ sync กับมือถือ Huawei นะครับ คุณสามารถที่จะเปิดกล้องได้นั่นเองครับ อ่ะยังไม่จบ เพราะว่ามันยังมีฟีเจอร์อีกมากมายนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ้ยมันไม่รู้ว่ามีกี่แอป คุณสามารถที่จะใช้ Digital Climb นะครับ ขยายหรือว่ายืดออกได้แบบนี้ครับ ก็ถือว่าสะดวกดีใช้ได้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์การออกกำลังกายบ้างดีกว่านะครับ ก็คือตัว Health นี่ครับ มันก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าในการเลือกโปรแกรมออกกำลังกายครับ ก็คือเช่นมีคอร์สนะครับ มีคอร์สมาให้หลักสูตรในการฝึกวิ่งแผนการฝึกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วก็ยังไม่หมด เราสามารถกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มข้างล่างนี้เพื่อเข้าโหมดออกกำลังกายได้ แต่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ในการวิ่งนะครับ ก็จะมีวิ่งแบบวิ่งกลางแจ้ง ก็จะมีการบอก จี พี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งในร่มจะเป็นแบบนี้ รวมไปถึงในเรื่องของลักษณะอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้งถ้าเป็นการ ปั่นจักรยานแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาปั่นปั่นกันแจ้งก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะจับ จี พี เอส นะครับ ปั่นในร่มก็ไม่มีนะครับ เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าปัดในการออกกำลังกายก็จะเป็นลักษณะทั่วไปนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีในส่วนของฟีเจอร์การออกกำลังกายนะครับ ก็ต่อกันเลยดีกว่าเนาะ
สำหรับในเรื่องของการบอกการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการวัดชีพจร แล้วก็เรื่องของแอโรบิก แล้วก็รวมถึงการควบคุมเพลง แต่ถ้าเกิดใครใช้ในเรื่องของ จี พี เอส ก็จะมีการบอกสัญญาณ จี พี เอส มาให้ด้วย ส่วนถ้าสมมุติว่า heart rate ของคุณค่อนข้างสูงอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะ ส่วนถ้าคุณกดหยุดแล้วนะครับ มันก็จะมีการบอกตั้งแต่ข้อมูลว่าคุณใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ การเผาผลาญของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ต่อมาก็คือในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะครับ บอกได้ทั้งเป็นกราฟ และบอกได้ทั้งเป็นโซนครับ ในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายของเจ้าตัว Smart Watch ตัวนี้คือบอกได้ค่อนข้างละเอียดยิบ รวมถึงเรื่องของว่าคุณใช้พลังงานการฝึกแบบไหน แล้วก็มีการฟื้นตัวประมาณไหนนะครับ รวมถึงระยะเวลาที่ คุณควรจะพักว่าคุณจะพักเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ก็สามารถแสดงผลต่อใน Huawei App ได้เช่นเดียวกันครับ
ส่วนในเรื่องของการวัดการนอนนะครับอ่ะผมจะลองเข้าไปที่ฟีเจอร์ของวัดการนอนนะครับ คือตัว Smart Watch เนี่ยมันจะมีการบอกประมาณนี้นะครับ ก็คือบอกว่าคุณหลับไปกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลับไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับ ก็จะบอกว่าคุณหลับประมาณไหนมีงีบไหมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูผลต่อได้ใน Huawei Health ซึ่ง Huawei Health นั่นก็คือในแอปของมือถือนั่นเองครับ เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้อย่างเช่นผมขอสมมุติในเรื่องของการดูฟีเจอร์การออกกำลังกายกันก่อนดีกว่าเนาะ ฟีเจอร์การออกกำลังกายนะครับ ก็ สามารถดูได้แบบนี้ครับ เนี่ยมันก็จะมีการบอกว่าสมดุลในการออกกำลังกายเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของภูมิศาสตร์ก็คือเป็นเรื่องของ heart rate นั่นเองครับ อันนี้คือออกในร่มนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นการออก ข้างนอกเนี่ย มันก็จะเป็น <coughs> ลักษณะของ แบบนี้นะครับ ผมว่าเดินเท่าไหร่ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ นี่คือเรื่องของการเดินนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นวัดการนอนละ วัดการนอนเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบใหม่ของทาง Huawei นะครับ ชื่อว่า Huawei To Sleep ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งพัฒนามาค่อนข้างดีแล้วนะครับ ก็จะมีการบอกเป็นกราฟแบบนี้ เนี่ยมันก็บอกว่า เอ้ย การนอนของคุณนั้นเป็นอย่างไร ดีขึ้นไหม นะครับ มีอะไรที่ผิดปกติบ้าง จะมีบางอย่างที่บอกว่าต่ำ เช่น การหลับลึกอย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าการนอนนะครับที่ออกมา ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่า ปกติดีนะครับ ก็จะบอกค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับทาง Huawei Health ครับ และมาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นั้นถูกเคลมจากทาง Huawei นะครับ ว่าสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบสี่ วันด้วยกัน และที่สำคัญนะครับ มันรองรับเป็น Wireless Charge เพราะว่าตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ แต่ว่าแท่นชาร์จที่ติดมาก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะวางแล้วก็ดูดไปแม่เหล็กได้เลยนะครับ โดยสามารถที่จะชาร์จไฟได้ค่อนข้างเร็ว แต่ใครที่มีแท่นชาร์จอื่นๆนะครับ ที่สามารถรองรับการชาร์จไฟของ Smart Watch รวมไปถึงตัวของ Huawei Mate ทั้งหลายนะครับ พวก MatePad หรือว่า Huawei Mate หรือ Huawei พี สี่สิบ Pro อะไรเงี้ย สามารถที่จะชาร์จไฟเจ้า Smart Watch ตัวนี้ได้ครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ Huawei Watch GT สาม ที่เราได้ทดลองเดือนนี้นั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับผมเคยใช้ Huawei Watch GT สอง และใช้มาอย่างยาวนาน ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ระบบปฏิบัติการของมันนั้นเป็น Harmony โอ เอส สองจุดศูนย์ นะครับ ก็มีความคล่องตัวใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็สองนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสี่ วัน เรียกได้ว่าชาร์จทีเดียว แล้วก็ใช้งานยาวๆไปเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีก Smart Watch หนึ่งที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการชาร์จไฟ รองรับ Wireless Charge ด้วย สมมติคนเอา power bank ที่เป็น Wireless Charge ไปชาร์จเนี่ย ก็สามารถที่จะรองรับได้นะครับ และในเรื่องของขนาดนะครับ ก็มีให้เลือกทั้ง สี่สิบสอง มิลลิเมตร ในขนาดราคาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัวนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และจะไปจบอยู่ที่ประมาณช่วง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งขึ้นอยู่กับการตกแต่งแล้วก็ trim ของมันนะครับ ก็จะมี trim ตั้งแต่แบบสปอร์ตหรือว่าโอคลาสสิกก็ได้เช่นเดียวกัน และมีอีก gen หนึ่งก็คือในรุ่นของ Runner Edition นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มโปรแกรมในเรื่องของการวิ่งเข้าไป ราคาก็จะ up ขึ้นไปเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า Huawei Watch GT สาม นั้นเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่าเอ้ยก็คุ้มค่าดีนะ เพราะว่าโปรแกรมก็ครบ Noti ก็โอเค เชื่อมต่อกับ iOS Android แล้วก็ตัวของ Huawei เองเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่ออย่างสบายๆผ่าน Huawei Health และก็ที่สำคัญนะครับ คือราคาของมันนั้นสตาร์ทไม่สูง และก็มีความน่าใช้เพราะว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วแบตเตอรี่ที่ดีขึ้นกว่า Huawei Watch สาม เลย แต่ว่าทีนี้ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับ Huawei Watch สาม เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการใส่ซิมนะครับ ก็คือ eSIM นั่นเอง คุณจำเป็นกับ eSIM มากน้อยแค่ไหนก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าราคานั้นขอบอกว่าห่างกันเยอะพอสมควรเลยครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์นี้ต่อไป ยังกับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่สนใจกับ Smart Watch ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนที่อยากได้อยากซื้อลิงก์ข้างล่างนี้ผมได้แปะเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดซื้อกันได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น Gadget อะไรนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ